โหมันคือพริกสีแดง ไมลี่โชคไม่ดี ส่วนฟีบี้ได้พริกแดงสิบเม็ด ไม่จริงนะ แดนได้พริกแดงหนึ่งร้อยเม็ด ฝันร้ายชัดๆ ตั้งสติก่อนนะ งั้นเรามาเริ่มกันจากไมลี่ ก็ได้ ฉันจะเป็นคนแรก มาลองพริกนี่กัน เฮ้ยเผ็ดชะมัดเลย แค่กัดคำเล็กๆท้องไส้ของฉันก็ลุกเป็นไฟแล้ว ตอนนี้ก็ตาฟีบี้ ฉันเหรอ อืม ฉันกลัว
Me?
แค่นี้ฉันก็รู้สึกแย่แล้ว ฉันมีพริกต้องสิบเม็ด นี่มันมากเกินไปแล้ว น่ากลัว เอาไหมนะ เพื่อนๆ ปากของฉันก็ลุกเป็นไฟแล้ว หน้าแดงไปหมดเลย นี่มันอะไรกัน ควันจากปากช่วยด้วย ฉันรู้แล้วทำยังไง รับน้ำไปเลย เฮ้ยขอบคุณนะแดนที่ช่วย ตอนนี้ถึงตานายแล้ว โอ้ไม่ ฉันไม่อยากกินนะ ฉันรู้อยู่แล้วพริกมันต้องเผ็ดมาก และฉันก็ได้เยอะที่สุดเลยหนึ่งร้อยเม็ดนี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ กัดคำเล็กๆก่อนแล้วกัน โอ้ไม่นะสาวๆปากฉันแทบไหม้ทำยังไงดีเออฉันหายใจเป็นไฟแล้ว รีบช่วยฉันก่อนที่ฉันจะเผาที่นี่ เราต้องรีบแล้ว ต้องดับไฟนั่นก่อนด้วยหัวดับเพลิง เย้ มันได้ผล เจ๋งไปเลย นายรู้สึกดีขึ้นไหมอะเยี่ยมมาก ไม่เป็นไรแล้วนะ โอ้โห นี่คือมันฝรั่งทอดงั้นเหรอ ส่วนแดนได้เต็มกระป๋องไม่อยากเชื่อ ถามจริง ไมลี่ได้กำแพงพริงเกิลส์นี่มันสูงมากๆ ไมลี่ต้องอิ่มจนพุงกางแน่ๆ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฟีบี้ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันสามารถใช้แหนบหยิบมันฝรั่งทอดขึ้นมาได้ และก็แว่นขยายในการช่วยมองมันให้ชัดขึ้น แต่ในความเป็นจริง มันก็ยังเล็กจิ๋วเหมือนเดิมอะมาลองกัน อืม อร่อยนะ แต่หมดแล้ว ทีนี้ก็ตานายแล้วแดน
Okay.
ได้เลยไม่มีปัญหา โอ้กระป๋องนี้เปิดยากจังอะหรือมันติดกาวอยู่นะ แปลกจังจะเปิดได้ยังไง จริงด้วยฉันจะใช้เลื่อย วิธีนี้ช่วยฉันให้เปิดได้อย่างรวดเร็วแน่ๆเย้ได้ผล ทีนี้ก็ยังกระป๋องขึ้นไปและใช้ปากรับมันฝรั่งทอดทั้งหมด อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบสนุกมาก สาวๆนี่มันอร่อยจังนะ โอ้ย เจ็บจัง โทษทีแดนไม่สามารถติดต่อได้ชั่วคราว งั้นตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว ฉันมีพริงเกิลส์บนกำแพงเลย ฉันชอบมันมากๆจะกินให้หมดทั้งร้อยกระป๋อง มีหลายรสชาติด้วย โอ้ยโทษทีนะทุกคน แต่พวกเธอควรหลีกทางฉันสิ ฉันไม่ได้มองเลยนอกจากมันฝรั่งทอดแสนวิเศษพวกนี้ มันอร่อยเกินบรรยายอะ โอ้ฉันต้องหลบเองจริงๆด้วยอะ แต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันสวมหมวกกันน็อกไว้แบบไซต์ก่อสร้างตอนนี้ฉันก็ไม่กลัวกระป๋องพริงเกิลแล้วโอ้โทษทีนะแดน นายต้องใส่หมวกกันน็อกไว้นะ มันเจ็บมากฟีบี้เราต้องทำยังไงได้เลยมาทำลายภูเขาพริงเกิลกันรับแรงกระแทก ฮะ โอ้ไม่นะตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยพริงเกิลซะเก่งมากฟีบี้ ในครั้งนี้ไมลี่ได้ไข่ดูน่ากลัว แดนได้ไข่หนึ่งโหลฟีบี้ได้ไข่หนึ่งร้อยฟอง แค่คิดว่าจะกินไงก็น่ากลัวแล้วแต่เรามาเริ่มกันที่ไมลี่กันดีกว่า ฉันจะตอกไข่ใส่ปากอะ มันแย่แค่มองก็รู้สึกไม่ดีแล้ว เอ้ยน่าขยะแขยงฉันไม่ชอบเลยมันหยะแหยงแล้วก็ดิบด้วยฉันจะไม่ลองอีกแล้วแน่แน่ พอกันที แดนตอนนี้ก็ตานายแล้ว ฉันเหรอ จะกินไข่สิบฟองได้ยังไง จริงด้วยฉันนึกไอเดียได้แล้วอาจารย์ของฉันสอนฉันมาท่าหนึ่งเดี๋ยวฉันแสดงให้พวกเธอดู ก่อนอื่นโยนไข่ขึ้นไปบนอากาศจากนั้นใช้วิชามือเบาแค่ฉับเดียวแล้วก็รับไข่ที่เหลือได้ สำเร็จมันเจ๋งมากๆทีนี้ฉันจะกินไข่ดิบทั้งหมดด้วยหลอด ถึงมันจะน่าขยะแขยงก็ตามแต่ฉันต้องทำอ่ะ เอ้ยอย่าแหยงฉันไม่ชอบเลยฉันเกลียดไข่ทุกรูปแบบอะเลวร้ายที่สุด ฉันทำได้แล้ว ตอนนี้ก็ถึงตาของฟีบี้ จริงปะฉันนึกว่าฉันยังมีเวลาทำใจงั้นมาเริ่มจากฟองนี้กัน หยุดนะฟีบี้ไม่ เกิดอะไรขึ้นนะไม่นะภูเขาไข่ถล่มลงมาแล้วช่วยด้วยโอ้ไม่นะไข่หล่นลงมาทับฉันไม่หยุดเลยนะขยะแขยงอะเอ้วหยุดนะตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยไข่เลวร้ายที่สุดเลยโอ้ฟีบี้เป็นยังไงบ้างเธอไม่เป็นไรนะ ว้าวมันคือเยลลี่ลูกตาน่ากินไมลี่ได้เยลลี่ลูกตาสิบชิ้นส่วนแดนไม่อยากจะเชื่อหนึ่งร้อยชิ้นเยี่ยมมากงั้นเรามาเริ่มกันที่ฟีบี้เพราะเธอได้แค่ชิ้นเดียว ไม่มีปัญหาเลย มาลองกัน อืมอร่อยจังข้างในมีน้ำหวานด้วยสุดยอดแต่ฉันอยากกินมากกว่านี้ เฮ้ยโอเคถึงตาไมลี่แล้วเอ้ยเย่ฉันอยากกินเยลลี่ลูกตาทั้งหมดแล้วๆพนันได้ว่าฉันสามารถใส่เยลลี่ทั้งหมดสิบชิ้นในปากได้ครั้งเดียว ฉันต้องทำสำเร็จแน่นอน ตอนนี้ก็เข้าไปแล้วห้าชิ้นยังเหลืออีกห้าชิ้นเท่านั้น ฉันต้องทำได้ใกล้แล้วอีกสองชิ้น เย้สำเร็จอืมอร่อยจังเลยฉันชอบมากๆแดนตานายแล้ว โอ้เย่ฉันหิวมากๆจนสามารถกินเยลลี่ลูกตาทั้งร้อยชิ้นได้ง่ายๆเลยโยนแล้วก็รับอีกชิ้นนะ ทีนี้ก็สองชิ้นพร้อมๆกัน ฮะชอบสีตาของฉันไหมล่ะสีเขียวเข้ากับฉันมากเลยอร่อยจังเลยสาวๆฉันดีใจมากที่ได้เยลลี่ลูกตาเยอะขนาดนี้ อะไรอยากกินงั้นเหรอ ไม่ล่ะโทษทีแต่วันนี้ฉันอยากเป็นคนตะกะนะฉันจะกินมันคนเดียวเท่านั้นทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว โอ้ไม่นะหน้าฉันเต็มไปด้วยดวงตาทำยังไงดีฉันกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว โอ้ว้าวมันคือหมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้า ส่วนแดนได้หมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้าสิบชิ้น แล้วฟีบี้ไม่อยากจะเชื่อเธอได้หนึ่งร้อยอันเจ๋งไปเลยรีบมาลองกันเถอะเรามาเริ่มกันที่ไมลี่ ฉันเหรอเออก็ได้ ฉันอยากลองเคี้ยวหมากฝรั่งเหมือนกันนะ เอาห่อออกก่อน แล้วก็มาลอง อืมอร่อยจังเลยอะฉันชอบอยากเห็นฉันเป่าลูกโป่งไหมล่ะดูดีๆนะ โอ้ไม่นะหมากฝรั่งของฉันโอ้ ไมลี่หมากฝรั่งของเธออยู่บนหน้าฉันนะเออหน้าขยะแขยงฉันไม่ชอบเลยนะ อะไรอะคิ้วของฉันมันออกมาด้วย ต้องรีบเอาแปะกลับเข้าที่เดิมแล้วเป็นไงได้ผลไหม ฟีบี้ตอนนี้คิ้วของเธอมันเบี้ยวตลกจังเลย เอ้า แล้วตอนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแดนตานายแล้ว ก่อนอื่นก็เอาห่อออกก่อน เยี่ยมมากกระดาษออกหมดแล้วทีนี้เราก็สามารถเคี้ยวหมากฝรั่งทั้งหมดได้ในครั้งเดียว ฉันจะสอนพวกเธอในการเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้ดูนะ ดูสิมันใหญ่แค่ไหน งั้นเหรอถ้ามันระเบิดล่ะฮะหมากฝรั่งเต็มหน้าแดนเลยโอ้ไม่นะตอนนี้ฉันต้องเอาหมากฝรั่งออกจากหน้าก่อนนะจากนั้นก็เคี้ยวอีกทีก็ได้อืมอร่อยจังทำไมล่ะฟีบี้ตาเธอโอ้เย่ฉันรักมันมากๆรีบมาลองกันเถอะ ฉันอยากลองเป่าลูกโป่งเหมือนกันนะ อืมของฉันออกมาใหญ่มากเลยทีนี้ก็ผูกไว้กับเก้าอี้กัน และตอนนี้ฉันก็มีลูกโป่งเป็นของตัวเองแล้ว เยี่ยมมากฉันต้องการลูกโป่งอีกเยอะๆอืมเจ๋งไปเลยอ่ะฉันจะเป่าลูกโป่งทั้งหมดหนึ่งร้อยลูกนี่มันต้องเจ๋งสุดๆสุดยอด เพื่อนๆดูนี่สิไม่จริงมันกำลังพาฉันลอยไปแล้ว ลาก่อนนะ ว้าวที่นี่สวยจังเลยฉันมีความสุขจังฉันบินได้ ว้าวเป็นโดนัทที่สวยมากฟีบี้ได้แค่อันเดียวส่วนแดนได้โดนัทสิบชิ้นไม่จริงนะไมลี่ได้โดนัทแสนอร่อยตั้งหนึ่งร้อยชิ้นแน่ สุดยอดงั้นเรามาเริ่มกันที่ฟีบี้ไม่มีปัญหา และฉันก็มีไอเดียแล้วด้วยฉันไม่อยากเลอะเทอะในขณะกินโดนัทนะเพราะงั้นจะกินมันด้วยส้อมและก็มีดด้วยวิธีนี้ฉันสามารถเพลิดเพลินกับทุกคำได้แล้วก็อร่อยจนลืมไม่ลงเลย พวกเธอถ้าไม่รู้จักคำว่ามารยาทนะก็อย่ามาหัวเราะกันดีกว่านะ ใช้มีดหั่นออกมาคำเล็กๆ แล้วก็กิน กินให้หมด อ้ามคำสุดท้ายแล้ว อืม อร่อยจังเลย ทีนี้แดนไปต่อได้แล้ว
Okay.
ฉันอาจไม่เข้าใจเรื่องมารยาทนะ แต่ฉันรู้แน่ๆว่าโดนัทพวกนี้มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องรีบกินให้เร็วที่สุดแล้ว ฉันจะใส่เข้าไปทุกนิ้วเลย เพราะฉันไม่กลัวสกปรกหรอกว่ามันอร่อยมากๆ เจ๋งจังที่มีโดนัทต้องสิบชิ้นน่ะ แบบนี้แหละบดขยี้เข้าไปแล้วกินในคำเดียว ฉันกินหมดแล้ว สุดยอด ถึงตาเธอแล้วไมลี่ ฉันพร้อมจัดการมันแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นนะ ฉันอยากสร้างหอคอยโดนัทที่สูงที่สุดในโลกด้วยโดนัทของฉันเอง
What?
มันต้องสูงมากแน่ๆแล้วก็ต้องเจ๋งสุดๆไปเลย ไม่เคยไม่เคยสร้างหอคอยที่สูงขนาดนี้มาก่อน เพื่อนๆดูสิ ฉันสร้างหอคอยได้สูงมากแต่ยังมีโดนัทเหลืออยู่ และฉันต้องการบันได เพื่อจะเอาโดนัทขึ้นไปด้านบนสุดไง อย่าแตะต้องอะไรทั้งนั้นนะ ฟีบี้อยากกินโดนัทไหมแน่นอน อืม อร่อยจังเลย โอ้ไม่นะ ฉันจะหล่นแล้ว โอ้ย การลงจอดไม่นุ่มนวลเลย พวกเธอทำลายหอคอยโดนัทของฉัน แต่โดนัทแบบนี้ก็ตลกดีนะ และฉันก็ไม่โกรธเลย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรานะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดไลค์และพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ แล้วเจอกันใหม่นะ บาย